คืนนั้น ฉันกับเพื่อนบุกเข้าไปในสุสานเก่าอีกครั้ง หลังจากครั้งที่แล้วเจอแต่ความว่างเปล่า คราวนี้เราเตรียมตัวมาดีกว่าเดิม ไฟฉายแรงสูง แผนที่โบราณ ทุกอย่างพร้อม แกแน่ใจนะว่านี่มันของจริง เพื่อนถามเสียงสั่น เชื่อฉันน่าแผนที่บอกว่าห้องลับอยู่ใต้แท่นบูชา ฉันตอบพลางก้มลงสำรวจพื้นหิน ทันใดนั้น ครืดแท่นบูชาเลื่อนออก เผยให้เห็นบันไดวนลงไปในความมืด บ้าไปแล้ว ลงไปจริง ๆ เหรอ เพื่อนถามอีกครั้ง มาถึงขนาดนี้แล้วต้องไปให้สุด ข้างล่าง อากาศเย็นยะเยือก กลิ่นอับชื้นรุนแรง ไฟฉายส่องไป เจอกับโลงศพโบราณเรียงราย เสียงกระซิบแว่วมาตามลม ออกไป ใครน่ะ ฉันตะโกนสุดเสียง ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า เพื่อนเริ่มตัวสั่นเทา ฉันว่าเรากลับกันเถอะ ฉันไม่ฟัง เดินตรงไปยังโลงศพที่อยู่ตรงหน้าสุด เปิดออก ข้างในว่างเปล่า แต่ที่ก้นโลงมีจี้หยกรูปหัวกะโหลกวางอยู่ ทันทีที่หยิบขึ้นมา เสียงกรีดร้องดังสนั่น ก้องกังวานไปทั่วห้องลับ เรารีบวิ่งหนีสุดชีวิต ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ตั้งแต่วันนั้น ฉันเห็นเงาดำๆตามหลอกหลอนทุกคืน บางทีความอยากรู้อยากเห็น ก็ทำให้เราต้องเจอกับสิ่งที่ไม่อยากเจอไปตลอดชีวิต